ตอนที่ไปออดิชั่นแล้วแบบว่าได้นั่งใกล้ๆกันแล้วก็ได้เล่นคือตอนนั้นนะมันเป็นตอนที่รอผลอะแล้วนานมากเรารออยู่ในห้องนานมากแบมกับฟอนอะเคยไปเจอกันที่งาน
อืม อืม
cast งานหนึ่งอยู่แล้วเราก็เลย คุยกันถูกคอ แล้วทีเนี้ยก็เลยไปนั่งเล่นหาอะไรเล่นแล้วก็แบบกลิ้งลูกบอลอะไรไม่รู้อะใส่กันอะคือหาอะไรฆ่าเวลาแล้วมิวนิกอะนั่งอยู่ข้างๆมิวนิกก็ เหมือนจะแบบ เขาเรียกอะไรอะ เราก็เหมือนจะรู้จักกันหรือเปล่าวะตอนนั้นจำไม่ได้แต่มิวนิกอะหลับ ไม่สนใจเลย
อ่าฮะ
โอ้หลับ แล้วคือพวกเราอะก็ชวนมิวนิกแบบมิวนิกเล่นกันไหมเล่นกิ้งกิ้งอะไรเนี้ยมิวนิกไม่เล่นมิวนิกหลับ หลับอย่างเดียว
อ่าฮะ
แต่ด้วยความที่แบบเราใกล้ๆกันอะอยู่ใกล้ๆกันสุดท้ายเราก็คุยกันตอนนั้นก็มีหลายคนเลยก็คุยกันในกลุ่มในแก๊งแต่พอแบบ เราเข้ามาจริงๆอะก็เหลือ3คน มันก็เลยเป็น MBF เพราะหลังจากนั้นเราก็แบบ stick together มาตลอด ใช่จริงๆจริงๆหนูว่ามีแยกทางไปอยู่กับอุ้มอยู่ช่วงหนึ่งแยกทาง
ก็เลยเป็น
<laughs> น่าสงสารเนาะคือแยกทาง
อือหือ
ไปอยู่กับอุ้ม เพราะแบมอะเรียนโรงเรียนเดียวกันกับอุ้ม
อืม
เคยเรียนห้องเดียวกันแล้วก็เลยแบบ อยู่คุยกับอุ้มไปสักพักอะไรเงี้ย แต่พอหลังๆแบบเหมือนได้เจอฟอนต์มากขึ้นได้คุยกับฟอนต์มากขึ้นแล้วรู้สึกว่าคุยถูกคอมากๆแล้วก็ได้คุยกับมิวนิกมากขึ้นแล้วเรากลายเป็นคุยถูกคอกันทั้ง3คนเลยก็เลย combine together แล้วทุกคนก็ติดอยู่ด้วยกันมาตลอดเลย
อืม
<laughs> ใช
อืมเลย่เกิดเป็นแก๊งนี้ขึ้นมานั่นเอง
ใช่